ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์ก็มานานะคะ อยากจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ หลังจากที่ เอ่อ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ครูทัศน์ได้ อ่า ถ่ายให้เห็นถึงนะคะ การแก้ปัญหาของ อ่า ชาวนาที่เวลามีวัชพืชขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็มีอะไรนะคะ ถ้าถอนก็คงไม่หมด แล้วก็ถ้าจ้างถอนก็ต้องเสียค่าแรงนี่เยอะมากนะคะ เราก็ใช้วิธีในการแก้ปัญหาด้วยการใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาตัดต้นข้าวตัดต้นวัชพืชนะคะ ปล่อยน้ำเข้านาแล้วก็หว่านปุ๋ยนะคะ ก็มาดูนะคะว่าผลจากการที่ตัดข้าวไปแล้วประมาณ ห้า วันนะคะ ผลเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ที่มองเห็นนี่คือข้าวขึ้นแล้วนะคะนะคะ วัชพืชก็มีอยู่ที่ อ่า แต่อยู่ข้างล่างนะคะ เมื่อน้ำขังเขาก็จะเจริญเติบโตช้านะคะ ก็จะมองเห็นแต่ต้นข้าวแล้วค่ะตอนนี้นะ นี่คือการแก้ปัญหาที่เรียกว่าฉลาดของชาวนาเลยแหละค่ะ แต่ก่อนนี้จะปล่อยตามเวรตามกรรมนะคะ อ่า ได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นว่าเออ อ่า เรารู้ อ่า เรารู้ อ่า ว่าข้าวนะคะ เขาจะ อ่า แทงยอดเร็วมาก เร็วกว่าหญ้า และพอเขาได้ขึ้นนะคะ เขาก็จะแซงหญ้าขึ้นมา ทำให้หญ้าเนี่ยขึ้นไม่ทัน ก็ทำให้ข้าวเจริญเติบโตดีค่ะ นี่ค่ะ มาเจอพี่สาวคนขยันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หอบ อ่า ต้นมันค่ะ ต้นมันเทศจะมาปลูกตรงคู อ่า คลองไส้ไก่ของครูทัศน์นี่แหละค่ะ โอ้ สุดยอดเลย มาจะได้นิดพอดี ค่ะ นี่มาดูค่ะ งานนี้ค่ะ แต่ก่อนดูไม่ได้เลยนะคะ อ่า มีแต่ต้นหญ้านะคะ ดอกหญ้าเต็ม แต่ตอนนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ข้าวเขียวเลย ชื่นใจเลยค่ะตอนนี้ นั้นก็อยากให้ทุกคนได้ อ่า เห็นบาง บางคนก็อาจจะมีวิธีดีกว่านี้นะคะ แต่วิธีการของเราตอนนี้ก็คือ เราทำแล้วได้ผลค่ะ แล้วก็พอช่วง อ่า ออกรวงนะคะ เขาก็จะมีแต่ต้นข้าวค่ะ นี่นะคะ ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจ แต่ก่อนมองเห็นแล้วห่อเหี่ยวนะคะ ไม่มีแรงเลยค่ะ อ่า พอตอนนี้มาเห็นข้าวนะคะ หลังจาก อ่า หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะคะ ก็ข้าวก็กำลังสวยค่ะ นี่ค่ะ ของไส้ไก่ของครูทัศน์นะคะ ตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้วค่ะ น้ำเต็มเลยนะคะ ฝั่งทางนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็น้ำเต็มแล้วค่ะ มีปลาอยู่ข้างในก็เป็นคงเป็นปลาธรรมชาตินะคะ ที่มากับน้ำนะคะ นี่พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะได้ช่วยกันปลูกนะคะ ดูปลายูนนะคะ จะปลูก มันนี่ เดี๋ยวจะได้ช่วยกันปลูกตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้กล้วยก็ เป็นดินที่ ข้างล่างนะคะก็เลยทำให้ไม่งามแต่เราก็จะปลูกเพื่อให้มัน ได้ เป็นพี่เลี้ยงพืชอื่นก่อนนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เห็นนะคะถึงผลของการแก้ปัญหานะคะหญ้าเยอะและถ้าเวลาเราตัดต้นข้าวไปแล้วนะคะ เราก็ จะได้ผลเป็นอย่างไรนะคะก็ผลดังที่เห็นนะคะข้าวก็งามขึ้นนะคะแต่การตัดก็ต้องรู้วิธีการนะคะว่า ช่วงช่วง ข้าวกี่เดือนเราต้องตัดขนาดไหนนะคะบางทีถ้าข้าวมันขึ้นข้อแล้วนะคะมีปล้องมีอะไรขึ้นมาเท่ากับเราไป ตัดลงต่ำนะคะมันก็อาจจะมีปัญหาข้าวเจริญเติบโตช้าแต่ถ้า เรารู้เราก็จะตัดทำยังไงที่จะไม่ให้ถึงถึงปล้องเขานะคะเขาก็จะ แทงยอดมาก็จะโตเร็วด้วยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ มา นำเสนอคิดว่าอาจจะเป็นสาระ ให้ประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย